คราวนี้ก็อยู่กับผมครับจันมิงคิวเวฟครับผมก็มาต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ทำการจำลองการแข่งขันนะในคู่ของ Liverpool นะครับพบกับทาง Crytral Palace นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกันยาวๆเลยนะครับผม3คู่ด้วยกันนะในสนามแรกครับสนามสตรีทสเตเดียม วันนี้ทางเราก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ที่การสนับสนุนนะครับในเรื่องของ การถ่ายทอดสดวันนี้นะก็ต้องขอบคุณนะครับทางศรีสวัสดิ์นะครับ ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อนะครับ นะฮะขอบคุณทางศรีสวัสดิ์นะครับ โดยการรับจัดสินเชื่อทุกประเภทนะครับประกันภัยชั้น1ผ่อนได้ 0% นะครับ สามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยที่ร้านนะครับจัดง่ายอนุมัติเร็วได้เงินชัวร์รับปรึกษาสินเชื่อทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์รถจักรยานยนต์บ้านและที่ดินนะฮะศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะสนใจปรึกษาเรื่องสินเชื่อได้เลยไม่ต้องโอนไม่ต้องค้ำประกันนะไม่ต้องจดจำนองไม่ต้องเช็คเครดิตครับติดต่อได้ที่หมายเลข 0659400643 สาขาเกาะโตนดจังหวัดจันทบุรีบริหารงานโดยฮะคุณกบวรพงษ์กิมศรีฮะเจ้าหน้าที่ประจำสาขานะฮะตอนนี้เราก็มาพบกับทางผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะฮะตอนนี้ Crytral Palace นะฮะก็ขึ้นชื่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะฮะระหว่าง Liverpool พบกับทาง Crytral Palace เริ่มเกมงานในครึ่งแรกครับมาแล้วครับตอนนี้ Liverpool เคาะเกมขึ้นมาที่ทางเจมส์มิลเนอร์ไหลไปทางลาลาน่าแล้วส่วนทางโจโกเมสลูกนี้โยนยาวขึ้นมาโดนตัดไม่ได้โดยทางทีม Crytral Palace เบนเทเก้เบงมาไม่ได้นะฮะลูกนี้ลาลาน่าในบอลในครั้งหนึ่งลาลาน่าว่าไงลาลาน่าว่าไงลาลาทางเฟอร์มิโน่ลูกนี้ส่งให้ซาดิโอมาเน่ซาดิโอมาเน่หลุดมาแล้วซาดิโอมาเน่ว่าไงครับซาดิโอมาเน่โอ้ยไปคนเดียวไม่ผ่านนะโอ้แผงหลังของทางทีม Crytral Palace นี่เพียบพร้อมไปหมดเลยฮะตอนนี้แน่นเอียดเลยฮะ ลาน่ายังบอลไม่ได้ฮะลูกนี้ลาลาน่าไหลบอลขึ้นไปให้กับทางโอ้ไม่ได้แล้วโดนตัดโดยแม็กเคเทอร์ ไหลมาทางวิสิตซาฮา โอ้โหลูกนี้ปาดยาวมาถึงที่เบนเทเก้ฮะเบนเทเก้หลุดมาเบนเทเก้ลูกนี้อีกโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับเบนเทเก้ครับมา เสียดายฮะลูกนี้ฮะ ไม่เป็นไรฮะเรามาดูจำลองเกมกันต่อไปครับสำหรับคู่นี้ ตอนนี้ครับเฟอร์มิโน โดนแย่งโดยทาง ทีม Crytral Palace ยังเข้ามาที่ทางเบนเทเก้เปิดให้มาทาง อะไรนะชุบเหรอ อ่านไม่ออก โทษทีโทษที ดูเกมกันต่อไปฮะตอนนี้ครับ Crytral Palace ก็ยังทำเกมบุกมาเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะ แนวรับของทาง Liverpool ไปได้นะลูกนี้ Crytral Palace เคาะขึ้นมาที่แม็กคาเทอร์แม็กคาเทอร์ว่าไงแม็กคาเทอร์ลูกนี้โดนตัดที่เจมส์มิลสเนอร์ Liverpool เคาะยาวไปที่โมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าหลุดไหมลูกนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าฮะทำเกมกันต่อไปครับหลุดมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายฮะซาร่าโยนขึ้นมาตรงนี้โหยยังไม่ผ่านแผงหลังของทาง Crytral Palace แต่ก็ยังแย่งบอลขึ้นไม่ได้สำหรับโรเบิร์ตซาร่าส่งให้ทางโรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันนี้โอ้โหโดนเตะฟาวไปฮะเป็นลูกฟรีคิกของทาง Liverpool ตรงนี้เปิดขึ้นไปโดยโรเบิร์ตสันก็ยังไม่ผ่านแผงหลังของทาง Crytral Palace ตรงนี้ก็ยังทำเกมกันต่อไปยาวๆฮะ ยังเคาะเกมกันต่อไปสำหรับทีม Liverpool ฮะ โอ้โหลูกนี้ก็ ยอมรับเลยว่าเจาะไม่ผ่านจริงๆฮะสำหรับ Liverpool ครับแนวรับของทาง Crytral Palace โอ้โหแน่นมากเลยฮะแต่ก็ยังลูกนี้ส่งมาก็พลาดแล้วโอ้โหเป็นการฟาวล์ครั้งหนึ่งครับที่บริเวณกลางสนาม ลูกนี้เจมินี่โยนขึ้นมาที่ เอาแล้วครับลูกนี้ยิงโอ้ลูกนี้ว่าไงครับเฟอร์มิโน โอ้โห1-0ไปแล้วครับลูกนี้ go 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 สุดยอดไปเลยฮะ Liverpool ครับนำ Crytral Palace ไปแล้วครับ1-0ลูกนี้ฮะดูไฮไลท์อีกครั้งนะฮะลูกนี้เปิดยาวขึ้นมาฮะโอ้โหเดี่ยวๆโล่งๆเลยฮะ สำหรับ เฟอร์มิโนฮะโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสำหรับผู้รักษาประตู Crytral Palace 1-0ไปแล้วครับ Liverpool ขึ้นนำนาทีที่19นะฮะของเกมการแข่งขัน ดูเกมกันต่อไปตอนนี้ฮะ Crytral Palace จะทำยังไงฮะจะสามารถหาประตูตีเสมอได้ตอนไหนนะครับซึ่งตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า Liverpool นี่ขึงเกมนะฮะ ชุดใหญ่เลยสำหรับคู่นี้ครับต้องขอบคุณทางศรีสวัสดิ์สาขาเกาะตะโนดด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนใน การ live stream คู่นี้นะครับ ลูกนี้มาเน่ส่งมาให้กับชางเฟอร์มิโนโรเบโตเฟอร์มิโนโอ้โหลูกนี้ไปก็ยังไม่ผ่านทอมกรินนะฮะ ไหลทางให้เฮเนสซี่ฮะเฮเนสซี่ผู้รักษาประตูของ Crytral Palace ยังเคาะกันต่อไปครับตอนนี้ Crytral Palace ฮะยังไม่สามารถเจาะทาง Liverpool ได้นะครับผม มาดูเกมกันต่อไปยาวๆฮะ ยังมีเวลาเหลือเฟือครับที่เพิ่งจะเป็นการแข่งขันในครึ่งแรกเท่านั้นนะสำหรับคู่เปิดเลิกของเราในวันนี้ ลูกนี้อยู่ที่ทาง ชุบ โอ้โหลูกนี้ทำสวยมากครับ Crytral Palace ลูกนี้ชุบลองยิงโอ้โหตายแล้วครับ แม่ น่าเสียดายฮะลูกนี้ครับแม่ ขึงมาอย่างดีเลยแต่ตอนจังหวะสุดท้ายฮะยิงโอ้โห เปิดเกมมาทางอลิสันเบเกอร์ส่งให้ทางโจโกเมสและไปทางเจกิลฟันไดโจโกเมสเคาะมาทางโรเบอร์สัน Liverpool ก็ทำเกมกันสบายๆฮะด้านนี้ครับไม่ต้องด่วนนะลูกนี้ครับเจมิลเนอร์ว่าไงโหยไปไม่ผ่านนะฮะตรงนี้ส่งไปทางเป็นโอ้โหฟาวล์ฮะ เป็นการฟาวล์กลางสนามอีกแล้วครับของทางทีม งาน Crytral Palace ตรงนี้ซาดิโอมาเน่ยิงโอ้โหเฮนเนสซี่ฮะ โอ้โห super save นะสุดๆเลยฮะลูกนี้ครับแม่ โอ้โหปัดเต็มมือเลย เสียดายเลยฮะลูกนี้ครับไม่เป็นไรครับดูเกมมาต่อไปฮะ Liverpool เปิดมาทางเจมส์มิลเนอร์ โยนมาตรงนี้ก็ยังไม่เป็นไรอยู่ที่ทางนาบิเกต้าเปิดไปครั้งนึงลูกนี้โอ้โหกระโดดฟาดฮะ ว้าวไปเลยลูกนี้ Liverpool ไม่ได้ลุ้นนะ แต่ Crytral Palace ก็ยังไม่สามารถหาเกมของตัวเองได้เปิดมาก็ยังติดนะฮะที่ทางกองหลังของ Liverpool โมเมดซาร่า เจอเกนคอปของตอนนี้ฮะจัดมาไว้ทาง ฝั่งซ้ายนะฮะโมเมดซาร่าอีกครั้งหนึ่งโมเมดซาร่าไปไม่รอดฮะตรงนี้ครับ ส่งให้มาทางเบนเทเก้ฮะหน้าเป้าของทาง Crytral Palace เบนเทเก้โอ้โหไปไม่รอดนะเป็นแผงนะของ Liverpool ฮะ นาบี้เกอิต้าไหลให้มาทางเจมส์มิลเนอร์เคาะยาวไหมไม่ยาวฮะตรงนี้ไปไม่รอดนะครับ ทั้งสองทีมก็ยังหาเกมของตัวเองได้ ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับโดนตัดกันที่แดนกลางซะส่วนใหญ่ครับสำหรับคู่นี้ครับ ก็ยังไปไม่รอดครับสำหรับทีมงาน Crytral Palace โอ้โห Liverpool นี่ยืนรับกันแน่นเลยฮะค่อยๆเคาะไปฮะโอ้โหเล่นลิงชิงบอลสนุกเลยครับสำหรับตอนนี้ฮะ Liverpool โยนมาตรงนี้ถึงไหมไม่ถึงฮะต้องสกัดออกไปโดยทาง Crytral Palace โอ้แมคคาเทอร์ฮะ ไม่เป็นไรโมเมดซาร่าเปิดมาก็ยังติดนะฮะ มินเนอร์ก็ยังเอาบอลมาได้นะลูกนี้ ส่งมาทางซาดิโอมาเน่ซาดิโอมาเน่ไหลไปก็ยังไม่พ้นนะครับตอนนี้ อยู่ที่ซาฮา โอ้โหไปแล้วครับ Crytral Palace โอกาสสุดท้ายจะได้ไหมโอ้โหหลุดไปได้ครับลูกนี้ Crytral Palace Crytral Palace โอ้โหล็อกแต่กลางสนามแล้วยิงโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับกับทาง Liverpool ครับ มิลิโวเจวิกนะฮะโอ้ มิโลเจวิกนะฮะแหมลูกนี้ครับโอ้โหอลิสันเบเกอร์หน้าตานี่โคตรแก่แล้ว <laughs> เอาละฮะ โอ้โหแม่งหลุดมาตั้งแต่กลางหนามมายิงไว้ฮะลูกนี้ไม่เหลือครับ ตีเสมอไปแล้วครับ1 เท่าครับสำหรับ Crytral Palace โอ้โหต้องยอมเขาจริงๆครับลูกนี้ฮะ โอ้หลุดมาแต่กลางสนามเลยฮะแหม ทำอะไรไม่ได้เลยทีเดียวครับสำหรับ Liverpool ก็ต้องยอมครับต้องเกมกันใหม่ครับตอนนี้จบไปแล้วครับการแข่งขันในครึ่งแรกครับ สกอร์อยู่ที่1-1ฮะ Liverpool พบกับทางทีม Crytral Palace สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้แมตช์นี้ฮะก็ต้องขอบคุณทางศรีสวัสดิ์ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนในคลิปนี้ของเรานะฮะ ศรีสวัสดิ์เงินสั่งได้นะครับ ต้องขอบคุณนะฮะรับจัดสินเชื่อทุกประเภทนะฮะประกันชั้น1ผ่อนได้ 0% ครับเข้ามาปรึกษากับเราได้เลยนะฮะจัดง่ายอนุมัติเร็วฮะได้เงินชัวร์รับปรึกษาสินเชื่อทุกประเภทนะรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์รถจักรยานยนต์บ้านและที่ดินครับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสนใจปรึกษาสินเชื่อได้เลยครับไม่ต้องโอนไม่ต้องค้ำฮะไม่ต้องจดจำนองและก็ไม่ต้องเช็คเครดิตนะฮะ0659400643ครับสาขาเกาะโตนดจังหวัดจันทบุรีบริหารงานโดยคุณวรพงษ์กิมศรีเจ้าหน้าที่ประจำสาขาครับเดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อไปสำหรับคู่นี้ครับ ในครึ่งหลังนะฮะ ระหว่าง Liverpool พบกับ Crytral Palace มาดูเกมกันต่อไปครับตอนนี้
The second half gets underway. Certainly been a lively encounter so far. Both sides going for the win.
โอ้ ยอมรับเลยว่า
Signs of slowing
ไปไม่รอดจริงๆ Liverpool ฮะสุดๆแล้วฮะ นาบี้เกต้า ยังเคาะมาที่เจมิลเนอร์ฮะ เจมิลเนอร์ว่าไงเจมิลเนอร์ไหลไปลูกนี้ครับอยู่ที่โรเตอร์เฟอร์มิโนโอ้โหยิงไปชนคานโอ้โห ลูกนี้ครับไม่เหลือครับเจอกิวฟันได้ครับ โอ้โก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 ครับโอ้โหลูกแรกครับจังหวะแรกชนเสาไปแล้วครับแม่ไม่คิดเลยว่าจะมีตัวซ้ำอยู่ตรงกลางครับเจอกิวฟันได้กระโดดมงขึ้นไปก็ง่ายๆเลยฮะลูกนี้ฮะ2-1โอ้มาดูครับลูกนี้เป็นการทำของโรเบโตเฟอร์มิโนให้ยิงไปจังหวะแรกชนเสาครับแล้วก็ฟันได้ครับพุ่งเข้ามาครับไม่เหลือครับ โอ้โหลูกนี้ครับสุดยอดไปเลยครับ Liverpool ครับ2-1เข้าไปแล้ว โอ้โหหลังจากที่ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกครับโดน Crytral Palace นะฮะ ทำเกมมาคนเดียวเลยฮะเบอร์ 4นะครับ ตั้งแต่กลางสนามครับไม่เป็นไรฮะดูเกมกันต่อไปยาวๆ
Kelly.
And the ball back to the goalkeeper.
ลูกนี้ไหลขึ้นมาที่เฮนเนซี่ฮะครั้งหนึ่งก็ตั้งเกมกันใหม่ของนัก Crytral Palace โอ้โห Crytral Palace ครับอยู่ๆก็ช็อตไปดื้อๆนะฮะ เมื่อสักครู่นะฮะ ปล่อยให้เฟอร์มิโน่ฮะครึ่งซ้ายครึ่งขวาสุดท้ายเปิดเข้าไปฮะชนเสาแล้วก็เฟิร์น กิลฟันไดฮะมงเข้าไปฮะพุ่งมงเข้าไปสุดตัวเลยทีเดียวฮะตอนนี้ลาลาน่าได้บอลของทาง Liverpool ลาลาน่าเปิดขึ้นมาก็ยังติด Crytral Palace แวนอฮอตนะฮะแวนอฮอตส่งให้ทางโบเบนเทเก้ก็ไม่ถึงฮะ เจออเล็กซานเดอร์อาร์โนแย่งไปฮะอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ซาดิโอมาเน่ว่าไงโอ้โหก็ยังไปไม่ได้ครับโดนตัดไปได้โดยทาง มีการเคลื่อนไหวแล้วครับเอาเคฮิลลงมานะสำหรับทีม Crytral Palace
Rooting safety.
มาดูซาโก้ฮะโยนยาวขึ้นมาลูกนี้ครับก็ยังติดที่เจอกิลฟันได้เก็บบอลได้ทางซาดิโอมาเน่
Poor ball that's intercepted.
โอ้โหเอาละครับตอนนี้ครับ ชุดใหญ่แล้วฮะ Liverpool ครับ โดนแล้วครับตอนนี้ วินฟิซาฮาโอ้โหไปไม่รอดฮะหลัง Liverpool เป็นแผงเลยครับตอนนี้ เบนเทเก้ก็ยังเจาะไม่ได้ฮะโหแข็งจริงๆครับสำหรับ Liverpool ตอนนี้ทำเกมกันต่อไปครับ
Level
โอ้โห
way through.
เบนเทเก้ ตรงนี้โดนตัดไปอีกแล้วครับนาบิเกต้า
He surrenders possession.
โอ้โหเคาะมาที่ มาเน่ลองให้ทางเจมส์มิลเนอร์ เจมส์มิลเนอร์ครับโอ้โหลูกนี้หลุดกระชากลากเลื้อยไปคนเดียวครับเปิดไปครับก็ไม่ถึงนะครับแม่ น่าเสียดายจริงๆฮะ เอาละครับตอนนี้ครับเคลลี่ฮะ เคลลี่โอ้โหไม่รอดฮะก็ยังไปไม่รอดฮะ Liverpool ก็ตั้งเกมกันต่อไปตอนนี้เริ่มเล่นเคาะแล้วครับสำหรับ Liverpool ครับโอ้โห มิลเนอร์ส่งให้ทางเฟอร์มิโน่แล้วมาทางโมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่า ซาร่าก็ยังทำเกมไปได้ครับส่งให้กับทางเจมิเนอร์ครั้งหนึ่งไหลให้กับทางลาลาน่าลาลาน่าชิปไปตรงนี้นาบี้เกต้าโอ้โห ไม่รู้เปิดไปไหนฮะลูกนี้ครับ ไม่ได้อะไรเลยฮะ Liverpool ว่าลูกนี้โอ้ยโยนขึ้นมาครับซาโก้ ซาฮา ชุบ ไหลให้ไปทางเบนเทเก้เบนเทเก้โอ้ไหลทางชุบอีกครั้งหนึ่งชุบว่าไงชุบว่าไงไหลขึ้นมาลูกนี้โอ้โหลูกนี้หมกไปครับ ต้อง อาริซอนเซฟไม่ได้ครับสำหรับ Liverpool ครับแม่ไม่งั้นโดนตีเสมอ2เท่าแน่นอนครับเปลี่ยนเอาละครับเอาเบนเทเก้ออกเอาเมเยอร์ลงมาแทน สำหรับทีม Crytral Palace ตอนนี้ เดินเกมบุกชุดใหญ่แล้วลูกนี้โอ้โหก็ยังเข้ามือของอาริซอน ซอนโยนยาวขึ้นมาที่ลาลาน่า ไหลทาง นาบี้เกอิต้า ก็ยังไม่สามารถผ่านซาโก้ไปได้นะฮะ เมเยอร์ได้บอล ไม่ถึงนะโดนตัดได้โดยทาง Liverpool ก็ยังค่อยๆเคาะเกมกันต่อไปมาเน่ชิปยาวขึ้นมาลูกนี้โห ล้ำหน้าครับเฟอร์มิโน มาเปลี่ยนตัวที่3แล้วสำหรับ Crytral Palace ฮะต้องทำเกมชุดใหญ่ครับตอนนี้ มาเน่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับ ไหลให้มาทาง มิโลเจวิช เคฮิล โทเซน เอาละครับมายังไม่ได้ครับ Crytral Palace ก็เจาะไม่ได้ครับ Liverpool โต้มาอีกแล้วครับซาดิโอมาเน่โอ้โหลูกนี้เคาะไปข้างหน้าไม่มีใครวิ่งเลยฮะตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-1เป็นการจำลองการแข่งขันนะฮะสำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกของทางเพจ PTMgk ของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณทางศรีสวัสดิ์นะครับสาขาเกาะตะโนดจังหวัดจันทบุรีและลูกนี้โอ้โห ลูกนี้2เท่าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้เป็นการทำอย่างสุดสวยฮะของทาง Crytral Palace และสุดท้ายจบที่ซาฮาครับ โอ้เดียวๆเลยฮะจิ้มเข้าไปผ่านอาริซอนทำไมต้องเซฟเลยครับลูกนี้ โอ้ดูฮะวันทูกันสวยงามมากฮะ โอ้โห ไม่ต้องรับเลยฮะลูกนี้ฮะอาริซอนครับมันโล่งเหลือเกิน ยอมไหมยอมตอนนี้สกอร์ที่ 2-2 โห Liverpool เปลี่ยนทีละ3ตัวเลยฮะ ชากิลี่ลงมาฮะ โอ้เปลี่ยน3ตัวทีเดียวพร้อมกันเลยฮะ Liverpool ครับ เหลือ5นาทีครับตอนนี้สกอร์ที่2-2โอ้โห เมเยอร์ฮะ ส่งให้ทางแม็กคาร์เทอร์ เมเยอร์ส่งให้ทางเคฮิล เอาแล้วเคฮิลส่งให้ทอเซนลูกนี้อ้าวหลุดแล้วโอ้โห Liverpool ก็ยังแย่งมาได้โดยทางเฟอร์ไนท์ส่งให้ทางโมซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่าลูกนี้โอ้โหกระชากมาได้แล้วลูกนี้หลุดไปโอ้โหเราทำฟาวล์ที่กลางสนามอีกครั้งหนึ่งครับของทาง Liverpool ไม่ยอมครับโมซาร่าไม่ยอมครับลูกนี้ครับ ไม่เป็นไรฮะโยนกันต่อไปตอนนี้ อยู่ที่ทางลาลาน่าไหลไปทางโรเบอร์สันโมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าฟาวล์อีกแล้วครับโอ้โหใกล้เข้ามาฮะตอนนี้เป็นฟรีคิก เฟอร์มิโนจะยิงไหมเฟอร์มิโนยิงไปติดกำแพงครับมา ไม่ผ่านนะอยู่ที่แฮนเดอร์สัน โอ้โหเคาะมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหโดนตัดไปได้ที่ไมค์เคลลี่ โอ้ย แม่ภาคผิดภาคถูกฮะครั้งแรกฮะตื่นเต้นนะ ตอนนี้สกอร์ฮะ 2-2 ครับเรามาดูกันว่าครึ่งหลัง จะมีช่วงต่อเวลาพิเศษหรือเปล่า โอ้2-2ฮะตอนนี้ฮะต้องยอมรับเลยว่าช่วงต่อเวลาพิเศษน่าจะมันนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดของเรานะฮะขอบคุณทางสินเชื่อศรีสวัสดิ์นะครับรับจัดสินเชื่อทุกประเภทนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะฮะจัดง่ายอนุมัติเร็วก็ได้เงินชัวร์ นะครับรับปรึกษาสินเชื่อทุกประเภทรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์รถจักรยานยนต์บ้านและที่ดินครับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ปรึกษาแล้วเรื่องสินเชื่อได้เลยโดยไม่ต้องโอนไม่ต้องค้ำประกันไม่ต้องจดจำนองและไม่เช็คเครดิตครับ0659400643 สาขากตโนดจังหวัดจันทบุรี บริหารงานโดยคุณกบวรพงษ์กิมศรี เรามาดูเกมกันต่อไปในช่วง ต่อเวลาพิเศษนะสำหรับคู่นี้ Liverpool พบกับทาง Crytral Palace ครับต้องต่อเวลาพิเศษเลยนะครับไปดูเกมกันต่อไปยาวๆ เรามาดูช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรกนะครับ Liverpool กับ Crytral Palace ครับเสมอกันในเวลา 90 นาทีที่2-2ครับถือว่าสุดมันเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้
Thinking the game was dead and buried. Then one moment of brilliance brought the game level.
โรเบร์ตสันหลุดมาแล้วครับตอนนี้ครับ Liverpool ฮะโรเบร์ตสันเปิดขึ้นมาโอ้โหฟาดว่าวไปครับมาเน่ครับไม่เป็นไรครับยังเก็บไว้ได้โดยชากิลี่ โจโกเมสเล่นกับชากิลี่ลูกนี้โอ้โหเข้ามือเฮนเนซี่ผู้รักษาประตูของ Crytral Palace ไหลให้มาทาง ชุบฮะ มิลิโวเจวิชนะของทาง Crytral Palace ลูกนี้ทำเกมขึ้นมาครับ ลูกแรกก็เลี้ยงเองตั้งแต่กลางสนามครับหลุดเข้าไปยิงประตูฮะสำหรับมิลิโลเจวิช ลูกนี้โยนยาวขึ้นมาก็ติดฮะเท้าเส้นโดนแย่งโดยโรเบร์ตสันโอ้โรเบร์ตสันไหลให้ทางอาริซอนโยนขึ้นไปลูกนี้ไม่ผ่าน Crytral Palace โต้มาแล้วครับแหมก็ยังไม่ผ่านนะโดนสกัดออกไปได้นี่โจโกเมสได้บอลโจโกเมส ไหลให้มาทางโรโตเฟอร์มิโนไหลมาที่ลาลาน่าเคาะให้หลุดไปแล้วครับทางโมฮัมเหม็ดซาร่าเปิดยาวขึ้นมาไม่ถึงมาเน่ครับ Liverpool โอ้ย ว่าไง โอ้ยล้ำหน้าไปแล้วครับ Liverpool ครับ มาดูเกมกันต่อไปยาวๆครับลูกนี้ฮะลาลาน่าได้บอลอยู่ที่ชากิลี่
Looking
ก็ไม่ผ่านนะโจโกเมส ไหลทางชากิลี่ครั้งหนึ่งเคาะไปทางฟันได โอ้โหลูกนี้ครับชากิลี่ยิงไปก็ไม่ผ่านโอ้โหแผงหลังของ Crytral Palace เป็นแผงเลยฮะแล้วมาเน่ลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยฮะมงออกไปฮะ
He's definitely with his head from inside the 6-yard box.
โอ้โหตอนนี้ยังจบอยู่ที่สกอร์2-2ฮะ แล้วนะและก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษ
Time. We see a winner in the second half. It may well be a case of who's got most to give now. Fitness levels look good, and it's not any less competitive.
เรามาดูเกมต่อไปฮะ ในครึ่งหลังฮะของคู่นี้ครับ สกอร์อยู่ที่2-2 Liverpool พบกับทาง Crytral Palace ฮะเป็นการจำลองการแข่งขัน พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้นะครับแม็กคาเทอร์ได้บอลของทาง Crytral Palace
Striving to keep their form.
มาร์ตินเคลลี่ไหลไปทางเมเยอร์ไหลทางมิลิโวเจวิชเปิดมาก็ยังติดโมซาร่ามิลิโวเจวิชไปอีกแล้วครับแม่ โอ้โห จะบุกอย่างเดียวเลยครับมิลิโวเจวิช พาผิดพาถูกก็ไม่ว่ากันครับครั้งแรกครับลิ้นพันกันนะ <laughs> โอ้ยยังปรับสายตาไม่ถูกเลยไม่รู้จะมองทางไหนดีดูนี้ฮะ เลสวอลใช่ไหมไลฟ์วอลเหรอ อ่านไม่ค่อยแข็งแรงฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันชุบฮะ ชุบ เปิดมาที่ซาฮามงไปลูกนี้ติดโมซาร่าต้องเคลียร์ทิ้งออกมาของ Liverpool ครับ โอ้โหมาถึงต้นครึ่งหลังนี่ของช่วงต่อเวลาพิเศษน่าจะหมดแรงไปเยอะสำหรับ Liverpool เรา เอาแล้วครับตอนนี้แม็กคาเทอร์ได้บอล ลองให้มาทางเมเยอร์โอ้โหไปรอดนะครับ เมเยอร์ไปแล้วซาริโอมานี่ไปไม่รอดด้วยครับมานี่ลูกนี้อยู่ที่ลาลาน่า เอาแล้วครับลาลาน่า ชิมเคฮิล ไม่ใช่ชิมเคฮิลใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรฮะ Crytral Palace ก็ยังบุกฮะต้องยอมรับแล้วว่าช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังนี่ Crytral Palace นี่ทำเกมดีกว่าเยอะเลยนะครับ
To it.
บันไดได้บอลลูกนี้ต้องเคาะไปที่โจโกเมสค่อยๆเล่นไปฮะสำหรับ Liverpool ฮะชากิลลี่ได้บอล ชากิลลี่ไปยังไงชากิลลี่ โอ้โหส่งมาที่เฟอร์มิโน่ไหลไปทางลาลาน่าโอ้ยเคาะมาทางโมซาร่ายิงไหมโอ้โหยังไม่ยิงครับต้องล็อกครับโมซาร่าลูกนี้ ไหลให้กับทางเฮนเดอร์สันโดนตัดไปได้เทาเส้นลูกนี้ครับโอ้โหค่อยๆเลี้ยงครับทำไม่เอาแล้วครับข้างหน้าไม่มีใครครับหมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้ครับ สกอร์ที่2-2นะครับจะต้องไปชมนะฮะลูกโทษตัดสินนะครับสำหรับการแข่งขันในคู่แรกของเราฮะจำลองพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้
All the way back from that. To concede an extra time, you think that's it, it's all over. I think they've been fantastic.
นะ เราไปดูจุดโทษกันต่อไปฮะสำหรับคู่นี้ฮะ สถิตินี่ต้องยอมรับว่าสูสีกันเลยนะฮะ Liverpool ยิง8เข้า4ฮะส่วนทาง Crytral Palace ยิง6เข้า4นะครับผม อ่ะเราไปดูจุดโทษแล้วกันครับสำหรับคู่นี้นะครับ ลูกนี้ยิงก่อนนะ ลูกนี้ครับไม่เหลือครับ เข้าทั้งคู่นะฮะ
Really nervous taking that one, but he's made it from the piece. That's a good start and a great, great penalty.
โอ้โหไม่เหลืออีกแล้วครับ Liverpool นำไปแล้ว2-1โอ้โหลูกนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ Crytral Palace ครับ ซาฮาโมฮัมเหม็ดซาลา โอ้โหแปรหลอกทางลูกนี้ครับไฮเนเซนฮะ พุ่งผิดทางไปเลยฮะ โอ้โห ไม่ต้องเซฟอาริซอนครับลูกนี้ โอ้โหยิงโหดจริงๆครับชากิลี่ ลูกนี้ชากิลี่ยิงโอ้โหถูกทางเลยครับไม่ทัน <laughs> ว่าปลายมือเลยทีเดียว โอ้โหไม่ต้องรับฮะลูกไฟฮะแม็กคาเทอร์ ลูกสุดท้ายแล้วครับคนสุดท้ายด้วย เปอร์มิโนโอ้โหแปรหลอกง่ายๆเลยฮะเปอร์มิโนลูกที่5เอาละครับลูกนี้ตัดสินครับจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ Crytral Palace โอ้โหตรงกลางดื้อๆเลยฮะมิลิโวเจวิส เอาฮะเซเทนเดสฮะคนแรกครับ ลาลาน่า ชิบหายแล้วลาลาน่าไม่เข้านะฮะโอ้โห Liverpool จบ โอ้โหอาริซอนนึกว่าเซฟได้ฮะเซฟไม่ได้นะฮะลูกนี้ครับซึมเลยฮะ Liverpool โอ้แพ้จุดโทษฮะ โอ้โหเอาดีใจเลยฮะทิศการพาเลทของเรา เซ็งฮะอาริซอนนะ <laughs> ก็จบการแข่งขันใน คู่นี้ของเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แรกนะครับที่เราได้เริ่มนะทำการทดลอง stream นะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับทางศรีสวัสดิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณทางศรีสวัสดิ์นะครับรับจัดสินเชื่อทุกประเภทนะครับประกันชั้น1ฮะผ่อนได้ 0% นะเข้ามาปรึกษาได้เลยฮะจ่ายง่ายอนุมัติเร็วได้เงินชัวร์ครับรับปรึกษาสินเชื่อทุกประเภทฮะรถยนต์รถบรรทุกรถแทรกเตอร์รถจักรยานยนต์บ้านและที่ดินด้วยนะครับศรีสวัสดิ์เงินสดสั่งได้ครับสนใจปรึกษาเรื่องสินเชื่อครับไม่ต้องโอนไม่ต้องค้ำประกันไม่จดจำนองครับไม่เช็คเครดิตครับ0659400643นะสาขากตนจังหวัดจันทบุรีนะฮะบริหารโดยคุณบรพงษ์กิมศรีและคุณกบนะครับ เป็นเจ้าทีมเจ้าสาขาวันนี้ PTMGK Stream นะก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเราไปดูคู่ต่อๆไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้คู่นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ พบกันใหม่คู่ต่อไปสำหรับคู่นี้วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคู่ต่อไปครับผมโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ